สวัสดีครับ วันนี้ มาดู Yamaha อาร์ สิบห้า นะครับ ตัวใหม่ครับ เป็นหน้าใหม่ ทีนี้ เพื่อนๆหลายคนนะครับ ยังถอดชุดหน้าแล้วก็ชุดแฟริ่งด้านข้างยังไม่เป็นนะครับ เราเราถอดเอาถอดไม่เป็นทำให้พวกกิ๊บอะไรต่างๆ มันหักนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตนะครับ วิธีการถอดนะครับ ถอดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนที่ยังทำไม่เป็นก็ดูไว้นะครับ แล้วก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ ว่าเราถอดกันยังไงนะ จะได้ทำให้มันถูกวิธีนะครับ พวกกิ๊บหรือว่ากิ๊บล็อกต่างๆ จะได้ไม่หักนะครับ มาดูกันครับ ตัวนี้เราต้องดึงดึงชิ้นนี้ก่อนนะครับ ดึงชิ้นนี้ก่อนนะครับ ชิ้นข้างๆอย่าเพิ่งดึงนะครับ ดึงชิ้นนี้ออกมาด้านหลังนะครับ ครับ ดึงปุ๊บมันจะหลุดนะครับ อ๋อลืมไป ตรงนี้มีกิฟต์ด้วยนะครับ กิฟต์พลาสติกนะครับ สองตัวครับ อยู่ ข้างๆ ครับ เราจากนั้นเราก็ดึงชิ้นนี้ออกออกออกไปทางนี้นะครับ ครับ มันจะหลุดออกมา แล้วก็ดึงดึงดึงมาข้างหลังนะครับ มันจะหลุดออกมาครับ โอเคครับ พอหลุดมาปุ๊บเราจะเห็นว่ามีน็อตอยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ บริเวณตัวนี้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะยึดชุดนี้ไว้นะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับ ว่ามันหลุดออกมาแล้ว แต่ว่า ตรงนี้นะครับยังยึดอยู่ข้างในนะครับ เราต้องไปถอดข้างในอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะดู ยังไม่หลุดนะครับ มันมีชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องเอาชิ้นนี้ออกก่อนนะครับ มันเป็นน็อตไขควงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นน็อตไขควง ครับ อ่า เราต้องเอาน็อตตัวนี้ออก ครับ เมื่อน็อตออกมาแล้ว บริเวณข้างในนี้ยังมีอีกนะครับ มีอีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ข้างในนี้ครับ อ่า มีอีกหนึ่งตัว แล้วก็สองตัวครับ อยู่ตรงนี้ เอาออกปุ๊บ เราจะดึงชิ้นนี้ออก เมื่อน็อตสองตัวนี้ออกปุ๊บ เราดึงดึงชิ้นนี้ออกไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะง่ายไปเลยครับ ต้องทำให้มันถูกนะครับ ถูกวิธี จากนั้นเราก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ มีแค่สายสายไฟเลี้ยวนะครับ เราก็ดึงสายออก นี่ครับ แล้วก็จะออกมาสวยงามนะครับ ถูกต้องนะครับ สังเกตนะครับ มีกิ๊บอยู่บริเวณนี้มันจะไปเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ อย่าให้มันหักนะฮะ เวลาเรา ถอดเราต้องดึงไปดึงไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ดึงออกมา มันจะหลุดนะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็ยังอยู่อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะออกก็ได้ครับ ดึงออกไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะหลุดหลุดหมดเลยนะครับ ข้างนู้นก็ทำเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะไปแกะข้างนู้นให้ดู ยิงน็อตสองตัว ที่ผมว่าไปเมื่อกี้นะครับ ตัวที่สองนี่เป็นหมุดพลาสติกนะฮะ แต่ว่าเรา ดึงก็หลุดแล้ว ครับ โอเค จากนั้นเราก็ยิงน็อตปกติครับ ก็เหมือนกันครับ ครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ ยิงน็อตครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็เจ็ด แปด ครับ จะมีน็อตประมาณนี้ เราก็ยิงออกให้หมดเลยครับ โอเค ข้างๆนี้จะเป็นหมุดพลาสติกนะครับ เราก็งัดหมุดพลาสติกออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ครับจากนั้นเราออกหมดแล้วก็ ก็ดึงเหมือนที่ผมบอกไปข้างๆนะครับ ชุดนี้เราดึงมาทางนี้ก่อนนะครับ ดึงไปข้างในก่อนนะครับ เมื่อหลุดออกแล้วเราก็ดึงมาด้านหลังนะครับ หมุนให้หมุนแฮนด์ให้ตรงนะครับ ดึงมาด้านหลังครับ ครับ หลุดออกแล้วครับ เราจะได้ชิ้นนี้ออกมาครับ แล้วก็มีน็อตตัวหนึ่ง อยู่ข้างๆครับ โอเค หลุดมาเป็นแผงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ทำการซ่อมหรือว่าแก้ไขยังไงก็ทำได้เลยนะครับ เวลาประกอบเราก็ ประกอบทีละชิ้นขึ้นมานะครับ ประกอบข้างล่างขึ้นมาครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ